เซอร์ไพรส์ระดับตำนาน อุ๋งอิ๋งบุกเวที Super ร้อยเซอร์ไพรส์ฮักแพงน้ำตาแตก ฝันเป็นจริงแล้ว ได้ร้องเพลงกับไอดอลอุ๋งอิ๋งกลางเวที โอ้ยเธอเธอลองฟังเรื่องนี้มันเกิดขึ้นบนเวที Super ร้อยนะ บอกเลยว่าโมเมนต์นี้มันอบอุ่นใจแบบสุดๆ เริ่มจากฮักแพงวรัญญาภรณ์คนนี้เสียงดีมากๆแล้วนะ แต่ความพิเศษคือเธอบอกว่าฝันมาตลอดว่าอยากขึ้นเวทีเดียวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรุ่นพี่ไอดอลของเธอคิดดูสิสารภาพความฝันแบบนี้กลางเวที แล้วแบบใจสั่นสุดๆไปเลยอะแล้วทางรายการก็แบบ เอาแล้วไง ต้องทำเซอร์ไพรส์ โอ้โห เธอไม่เชื่อหรอกจู่ๆอุ๋งอิ๋งปรากฏตัวบนเวที ผู้ชมในสตูดิโอคือกรี๊ดลั่นทุกคนฮักแพงนี่แบบตาโต น้ำตาจะไหล แต่อึ้งไปเลย เหมือนกับว่าฝันของเธอกำลังกลายเป็นจริงตรงหน้า ต่อหน้าต่อตา และที่เด็ดสุดๆคือ ทั้งคู่ขึ้นเวทีร้องเพลงด้วยกัน ฮักแพงนี่หน้าแดงๆเขินๆแต่ก็เต็มไปด้วยความตื้นตัน อุ๋งอิ๋งก็ยิ้มอบอุ่นทำหน้าแบบ ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว เธอทำได้ ผู้ชมในสตูดิโอกรี๊ดเสียงดังมากปรบมือสนั่นเป็นแฟนโซเชียลก็ไม่พลาด แชร์คลิปกันรัวๆ บอกเลยว่าหลายคนเห็นแล้ว น้ำตาไหลตามกันไปเลยอ่ะ เกร็ดเล็กๆของวงการหมอลำนะคะ ปกติหมอลำเวทีใหญ่ๆ จะมีการแข่งขันสูงนะ แต่เรื่องแบบนี้คือรุ่นพี่ลงมาสนับสนุนรุ่นน้อง โดยตรงเลย มันไม่ง่ายเลย และอุ๋งอิ๋งนี่แหละขึ้นชื่อเรื่องใจดีสุดๆ ไม่ใช่แค่เสียงดี แต่ใจดีแบบสุดๆ ลงมาหน้าเวทีให้กำลังใจรุ่นน้องเองแบบนี้แฟนหมอลำถึงกับละลายใจ และตอนที่ทั้งคู่ร้องเพลงด้วยกัน โอ้ย น้ำตา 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 ฮักแพงนี่สั่นเครือ แต่ก็ร้องด้วยรอยยิ้ม อุ๋งอิ๋งเขาร้องด้วยความอบอุ่น แบบแฟนๆที่ดูอยู่ในสตูดิโอหรือโซเชียลนี่ยิ้มสุดๆ หลายคนแชร์คลิปพร้อมบอกว่านี่แหละโมเมนต์แห่งแรงบันดาลใจ แล้วเดี๋ยวไม่หมดนะ ตอนพักเพลงฮักแพงพูดตรงๆว่า นี่คือความฝันของฉัน และตอนนี้มันเป็นจริงแล้ว แบบน้ำตาซึมทุกคนที่ดูเลย แฟนหมอลำหลายคนบอกเลยว่า ปีนี้คือวินาทีแห่งความอบอุ่นที่สุดในปีนี้เลย หลายคนอาจไม่รู้ว่าในวงการหมอลำรุ่นพี่หลายคนอาจดุจริงจังกับเวทีการแข่งขัน แต่บางคนแบบอุ๋งอิ๋งใจดีมากๆ ช่วยรุ่นน้องเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการร้อง การปรับสายเสียง หรือคำปลุกใจ นี่แหละค่ะที่ทำให้โมเมนต์วันนี้พิเศษมากจริงๆ เอาจริงๆตอนจบเพลงฮักแพงก็วิ่งไปกอดอุ๋งอิ๋ง บรรยากาศคือเต็มไปด้วยรอยยิ้ม น้ำตา และเสียงปรบมือสนั่น แฟนๆทุกคนในสตูดิโอก็ยืนปรบมือ หลายคนแทบซึมไปกับความน่ารักของทั้งคู่ และที่เด็ดคือ หลังเวทีแฟนๆแชร์คลิปกันรัวๆหลายคนบอกว่าอุ๋งอิ๋งได้เพียงแค่สร้างแรงบันดาลใจ แต่ลงมือทำให้ฝันของรุ่นน้องเป็นจริง แฟนหมอลำอินสุดๆ น้ำตาซึมกันเป็นแถว สรุปง่ายๆเลยนะ ฮักแพงได้ฝันเป็นจริงแล้ว ได้ร้องเพลงกับไอดอลตัวจริง อุ๋งอิ๋งก็เป็นรุ่นพี่ที่ใจดีมาก โมเมนต์นี้แฟนๆหมอลำทุกคนจะจดจำไปอีกนาน โอ้ยเธอเธอหากคลิปนี้บอกเลยว่าขาดโมเมนต์ระดับตำนานไปเลยนะ นี่คือหนึ่งในเหตุการณ์หมอลำที่ทำให้เราเห็นว่านอกจากความสามารถยังดีกำลังใจและความอบอุ่นต่อกันก็สำคัญไม่แพ้กันเลย ใครดูแล้วก็ต้องบอกคำเดียวว่า ว้าว เอาเป็นว่าเรามาแชร์โมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้กันต่อบนโซเชียลดีกว่า บอกเลยว่าดูแล้วจะฟินมันต้องกลับไปดูซ้ำแน่นอน เดี๋ยวแอดจะพาไปส่องคอมเมนต์ของเหล่าบรรดาแฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ของน้องอุ๋งอิ๋งและฮักแพงกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าเขาจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันยังไงบ้าง อย่างคอมเมนต์คุณพี่ท่านแรกนะคะบอกว่า อุ๋งอิ๋งนางคือที่สุด เดินทางไปกับ หนึ่งพัน กิโล เพื่อมาเซอร์ไพรส์น้อง น่ารักมากลูก ขอให้สิ่งที่หนูทำจงส่งให้หนูดังๆยิ่งๆขึ้นไปนะ ไอดอลของน้องๆ รักที่สุด น่าฮักน่าเอ็นดูทั้งสองเลยล่ะ อีกคอมเมนต์นะคะก็บอกว่า น่ารักน่าเอ็นดู อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งปันน้ำใจ ให้กำลังใจให้น้องฮักแพงตลอดตลอด บุคคลที่จะดังต่อไปไกลๆไม่มีหยุด คืออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ช่วยเหลือทุกอย่างให้รุ่นน้องเดินตามฝันให้เป็นจริง เป็นภาพที่อบอุ่นน่ารักมาก พี่น้องปังไปด้วยกัน น่ารักครับ ตาหักมากสองสาว จะตามเมนภาพนี้ทุกครั้งที่ได้เห็นค่ะ เพราะน่ารักทุกคนเลย น้องอุ๋งอิ๋งและครอบครัวก็น่ารัก เอส พี ของน้องอุ๋งอิ๋งก็น่ารัก น้องฮักแพงและครอบครัวก็น่ารัก และทีมงานของรายการก็ดีงาม ประทับใจมากๆค่ะ ปลดล็อกดราม่า ต้นฉบับมาจากดินพุ่งสู่ฟ้าดาวจรัสฟ้า อุ๋งอิ๋งที่สาวหมอลำรุ่นใหม่ทุกคนอยากเดินตามรอยฝัน น่ารักมากค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งและน้องฮักแพง เป็นภาพที่น่ารักมากจริงๆ ละครสั้นหรือรายการอะไรครับ เขาอยู่สังกัดเดียวกัน เจอกันตลอดเซอร์ไพรส์อะไรครับ เก่งจังเลยลูก ทั้งสองคนเลย อีหล่าน่ารักเสมอจ้า ปลื้มปิ่ม อบอุ่นมาก ให้กำลังใจน้องนะครับ อย่าด้อยค่าศิลปินคนใดคนหนึ่งเลย รักอุ๋งอิ๋งไม่ผิดหรอกครับ และควรให้ความรักความอบอุ่นแก่ศิลปินเพชรบ้านแพงทุกคนด้วยครับ เพราะทุกคนมีจุดหมายหนึ่งเดียวกัน ทุกคนรักอุ๋งอิ๋ง และพวกเราควรรักและให้กำลังใจน้องๆของพี่อุ๋งอิ๋งด้วยครับ ดูแววตาน้องเขาคือมิตรแท้ที่ดีต่อกัน เอฟ ซี อย่าไปเงียบหรือด้อยค่าน้องเขาเลยจ้า เอฟ ซี ทั้งสองครับ น่ารักทั้งสองคน เอฟ ซี ทั้งสองฝ่าย อย่าอาคติคนใดคนหนึ่งเลย เป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองดีกว่าครับ พี่อุ๋งอิ๋งออกมา ดูแล้วน้ำตาไหลเลย น่ารัก เสียงดีมีคุณภาพทั้งคู่ครับ ให้กำลังใจครับ เมื่อลูกสาวออกเวที ไม่รู้เป็นไร พอได้ยินเสียงอุ๋งอิ๋ง ขนลุกทุกครั้ง ตั้งแต่วันแรก น้ำตาก็จะไหลซึมแบบไม่รู้ตัวแปลกจริงๆ ส่วนน้องฮักแพง ยอมรับนะว่าสวยเก่ง จริงๆ มีเสียงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง หนูพัฒนาการได้ดีเยี่ยม ขอให้หนูเฮงๆปังๆ และโด่งดังตลอดไปนะจ๊ะ น่ารักทั้งสองคนเลย ชื่นชมค่ะ ลูกคนโตน่ารักทั้งสองคนจ้า น้องก็น่ารักของน้อง อย่าเปรียบเทียบกันเลย เขาคือเพื่อนกัน วงเดียวกัน รักเธอนะอีหล่าอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งที่สุดของรอยยิ้ม ดูแล้วน้ำตาไหล น่ารักมากค่ะ และนี่นะคะก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนที่แอดเอามาฝากกันค่ะ หากใครชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ